สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับผมออฟจิระเมธครับ
น้องจิ๊บนพเก้าค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ณวัดเกาะหมูนะครับ
ค่ะ
ตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมภายในวัดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับพี่จิ๊บ
ค่ะวันที่ 14 เมษายน 2517 นะคะที่วัดเกาะหมูนะคะจะมีงานมหาสงกรานต์นะคะแล้วก็มีพิธีเททองหล่อพระนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานกันได้นะคะและภายในวัดนะคะจะมีความสำคัญอย่างไรเนี่ยน้องจิ๊บจะให้ท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกับน้องออฟนะคะและอย่าลืมนะคะที่วัดเกาะหมูก็กำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะคะซึ่งติดกับแม่น้ำปิงเลยนะคะ
เพิ่งจะสร้างนะครับมา6 ปีแล้ว
ก็วัดสวยงามมาก ใช่ค่ะวัดสวยงามมาก
ใช่ครับผม โบสถ์ใหญ่มากเลยครับ
ใช่ค่ะหลวงพ่อท่านก็มีจิตใจที่เมตตามากเลยนะคะใครที่อยากจะมานะคะ มารับชมนะคะที่วัดเกาะหมูนะคะอ้อและหลวงพ่อนะคะท่านก็
ยังมี
มีน้ำมันนะคะที่ท่านเนี่ยก็ได้ทำเองเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะได้มาเอามารักษานะคะ
ครับผม นี่ฮะ
อ๋อ
โอ้ผมแอบเอามาแล้วนะหลวงพ่อแอบให้ผมมานะฮะวัตถุมงคลนะเป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมหลวงพ่อ
อันนั้นงาน ค่ะวัตถุมงคล
นะครับผมของขลังนะครับผมมากมายเลยนะครับ
ค่ะภายในวัดนะคะจะมีสาระดีๆอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามจิ๊บกับน้องออฟนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตามเลยครับ
มันก็จะมี บุญลานบุญที่ จะได้เตรียมการในวันหล่อพระก็จะมีบุญสงกรานต์ของวัดเกาะหมูประจำปี 67 นะที่วัดเกาะหมูเราก็ได้เตรียมสถานที่ไว้คอย เป็นเข้าสู่ลานบุญวัดเกาะหมูนะก็จะเป็นสถานที่หล่อพระประธาน อุโบสถหลวงพ่อชินราชจะเป็นทางเข้าลานบุญสถานที่ ทำพิธีการเททองรอพระพุทธชินราชนะโดยช่างทำนานโดยช่างจ่าทวีพิษณุโลกนะแล้วก็เจ้าภาพก็มีของพ่อสวัสดิ์แม่จรูนคุณภาคภูมิในประวัติก็มีมันเป็นเกาะนะเกาะก็ติดกับแม่น้ำปิง หมูสดมันก็จะมีนิดหน่อยแล้วเหลือแต่หมูแห้งหมูเงินหมูทองนะ
สาธุ โอ้ครับผม
วิธีการเททองนะเดี๋ยววันอยู่ประมาณวันที่10นะช่างเททองก็ได้เอาเตานะเอาเตามาทำก่อพิธีตรงนี้แล้วได้เผาหุ่นเนี่ยเผาหุ่นเผาแบบนะทางนี้โซนนู้นก็จะเป็น ตั้งเต็นท์คณะสงฆ์เนี่ยตรงนี้จะเป็นอุโบสถนะที่กำลังก่อสร้างอยู่นะณปัจจุบันเนี่ยกำลังหาท่านเจ้าภาพช่อฟ้านะยังไม่มีเจ้าภาพช่อฟ้าก็ถ้าเกิดญาติโยมท่านใดที่ จะมีเจตนาเป็นเจ้าภาพช่อฟ้านะที่อุโบสถวัดเกาะหมูนะเป็นโบสถ์ นิมิตมงคลนะที่เป็นของ ศรัทธาชาวพุทธอุปถัมภ์เนี่ยร่วมสร้างนะก็
ที่จะมา
โบสถ์หลังหนึ่งวัดหนึ่งก็มีหลังเดียวนะแต่ว่าได้สร้างกำลังศรัทธาของญาติโยมแต่ขณะนี้สร้างมาอยู่ประมาณ5 ปี 6 ปีคาเนี่ยนะตั้งแต่ปี 60นะ60ก็ได้ทำมาในบาทเงินสลึงก็ได้จากศรัทธาของญาติโยมมานี่ก็เป็นบทชาวมอญที่ว่าชาวมอญมาทำสร้างก็จะมี
อยู่ตรงนั้น
เห็นดูได้คือมีหงส์เป็นหงทองนะต่อไปทาสีทองแต่ตอนนี้ยังไม่ทาเพราะเดี๋ยวให้ได้ใบเป็นสุขามาก็จะทาสีทองโบสถ์หลังนี้ก็มันไป ทำไปตามนิมิตนะนิมิตที่ของพระอาจารย์มงคลเขมกาโมเนี่ยได้นิมิตไปว่าวัดเกาะหมูเนี่ยมันมีโบสถ์ขึ้นมาตอนที่อาจารย์ไป วิปัสสนาผาที่ผาต้นแก้วก็เลยนิมิตไปก็ได้มาปรารถนาอย่าง สำเร็จที่ว่าตัวเองได้กระทำไว้เพราะพอกลับมาก็เป็นนิมิตที่ดีว่าโยมก็ได้มาเสนอธรรมช่วยกันสร้างนะปู่สิตาเจโชเนี่ยก็เป็น
เจโช
อดีตก็คือเป็น ของอาตมาเองนะก็คือว่าอยู่ใต้บาดาลนะอยู่ใต้บาดาลตอนนี้ก็ อาจารย์เนี่ยจะได้สร้าง
สร้างบารมี
มาสร้างบารมีสร้างอุโบสถแล้วก็รักษาศีลแล้วก็ถึงจะต้องสร้างของตัวหุ่นของตัวเองเนี่ยเป็นที่ระลึกไว้ในโลกมนุษย์นะเดี๋ยวหมด ในภูมิโลกมนุษย์แล้วเนี่ย ก็อาตมาก็จะกลับไปอยู่ในวังเก่านะเพราะว่า ทางนิมิตบอกอย่างนั้นนะที่เคยสะสมบุญบารมีมาก็จะได้มาสร้างความดีในศาสนาพุทธมีอุโบสถ เงินทองเข้ามาแล้วก็ผู้คนเข้ามาเนี่ยเข้ามาหมดนะสิ่งร้ายๆไม่เข้ามา <laughs> เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาเห็นไหมก็โยมก็บูชาไปเนี่ยมันเป็นวัตถุที่ของสูงนะแม่โพธิ์ศพเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ใช่
คนไทยเราต้องกินข้าวใช่ไหมต้องมีข้าวก็แต่ถ้าเข้าอยู่ในพิธีหล่อพระด้วยเนี่ยแล้วก็โยมก็บูชาไปตามกำลังศรัทธากันเลยเนี่ยนะตามศรัทธาเพราะว่าที่นี่ไม่มีหรอกไม่มีหรอกเนี่ยมีนี่เนี่ยแล้วโยมเอาไปค้าขายดีด้วยนะเนี่ยแล้วค้าขายแล้วซุ้มเนี่ยมีซุ้มก็ซุ้มเนี่ยใหญ่โตเพราะฉะนั้น
อันนี้ไว้เราบูชาได้นะ
บูชาได้ไปค้าไปขาย
แต่ยังไม่ได้ปลุกเสก
ปลุกเสกเรียบร้อยเนี่ยอาจารย์ก็ทำรักษากระดูกนะแผลสดแผลแห้งกระดูกหักกระดูกแตกเอ็นยอกเอ็นบวมอะไรเงี้ยสารพัดเลยนะเพราะในสรรพคุณของน้ำมันที่เคี่ยวมาเนี่ยต้องใช้กระปังโหมแล้วก็มีต้นสับเสือ
นะ
มีตะไคร้หอมมีต้น สะเลปังพรแล้วก็มีเกี่ยวกับ ตะไคร้ข่านะแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ไปเล่าเรียนมานะแต่ว่าเคี่ยวมานี่ก็ต้องตก30
ที่เราเคี่ยวรวมไป
ปีได้แล้วนะ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายนะวันนี้ก็ อาตมาพระอธิการมงคลเขมกาโม เจ้าว่าวัดเกาะหมูตำบลคลองขลุงอำเภอขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะที่ได้มาประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมที่ได้จะมาร่วมบุญการกุศลเททองหล่อพระ พระพุทธชินราชนะที่จะประดิษฐานเอาไว้ในอุโบสถวัดเกาะหมู อุโบสถหลังนี้ก็ชื่ออุโบสถ นิมิตมงคล ศรัทธาชาวพุทธอุปถัมภ์นะก็ได้สร้างขึ้นมานะเป็นเวลา6 ปีแล้วนะตอนนี้ก็จะมีการหล่อพระพุทธชินราชนะไปไว้ประจำอุโบสถของเรา ก็เจ้าภาพก็มี คุณพ่อสวัสดิ์คุณแม่จำรูนและคุณภาคภูมิมุ่งงามและดวงศรีสวัสดิ์ไพบูลย์นะติดต่อมาโดยคุณวิชาญจุงงามนะก็ได้ติดต่อมาก็ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลให้ชาวพุทธของเราได้มีโอกาสร่วมเททองหล่อพระเพื่อสร้างความสามัคคีและก็สร้างกุศลเปิดโอกาสให้ญาติโยมมีส่วนร่วมตรงนี้ทุกๆบาททุกสตางค์ก็จะได้เอามาเป็นกองทุนสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จนะในปัจจุบันนี้ก็ทางวัดก็ยังขาดปัจจัยอีกมากมายเหลือยกช่อฟ้าแล้วก็ติดลายนะทาสีอันนี้ก็วิงวอนขอความเมตตาจากชาวพุทธทุกคนทุกท่านในประเทศไทยนี้ถ้าเกิดมีผู้ เศรษฐีใจบุญหรือเศรษฐีใจงามก็ขอเจริญพรเชิญรับศรัทธาของญาติโยมได้ที่มีจิตศรัทธาก็สามารถจะโทรมาถามไทยก็ได้ที่ เจ้าอาวาสวัดเกาะหมูนะพระอาจารย์มงคลเขมกาโมนะแล้วก็ ในวันที่จะหล่อพระก็เป็นวันที่ 14 เมษายน 14 เมษายนนี้ที่งานที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดญาติโยมที่เดินทางมาแล้วที่ถึงวัดเกาะหมูของเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ในอุโบสถที่ยังอยู่องค์ปัจจุบันนี้ก็เป็นหลวงพ่อชินสีแต่ว่า จะหล่อขึ้นมาใหม่นี่เป็นหลวงพ่อชินราชนะองค์ที่สองเป็นหลวงพ่อชินสีที่จำลองมาจากพิษณุโลกโดยช่างจ่าทวีนี่ก็เป็นช่างที่ยอดเยี่ยมอยู่ในของประเทศไทยเลยทีเดียวนะในวิหารก็มีหลวงพ่อพุทธสำเร็จมงคลนะแล้วก็มีลูกเทวดาก็มีต้นศรีมหาโพธิ์วัดนี้นะก่อตั้งโดย เป็นสำนักสงฆ์หรือเป็นสำนักฤาษีมาก่อนนะ ผู้ที่บริจาคที่ให้วัดเนี่ยชื่อแม่ทาบอินเสวกนะ บ้านดั้งเดิมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะจังหวัดสมุทรสงคราม ตำบลคลองเขินนะตำบลคลองเขินที่แถวเขตอัมพวานู่นเลยนะ ตำบลคลองเขินก็ได้มีจิตศรัทธาถวายที่เอาไว้สร้าง เสนาสนะ ให้มีความเจริญงอกงามในศาสนาพุทธของเรานะมายุคของพระอาจารย์มงคลเขมกาโมเนี่ยก็ได้มีการสร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลังนะ ที่เป็นเห็นรูปธรรมที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่าที่ผลงานเล็กๆน้อยๆก็มีศาลาบ้างอนาถประสงค์บ้าง เป็น วิหารบ้างเนี่ยแต่ว่าอุโบสถของวัดเกาะหมูเนี่ยได้วางศิลาฤกษ์ในปี 2560 มานะ2560 มาก็ดำเนินการก่อสร้างมาโดยมีจิตศรัทธาของ คุณแม่ พันนีตั้งทวีวัฒกูลบ้างพร้อมคณะแล้วก็ของสายไหมเขตของสองเนี่ยนะวัดของอาจารย์ออสสายไหมบ้างปทุมธานีของคุณหมอ กมลวันบ้างก็มีแล้วก็ของตระกูลพ่อสวัยแจ่มเหมือนนะอันนี้ก็อยู่ที่บางบัวทองนะก็อีกหลายๆสายที่จิตศรัทธาญาติโยมที่เดินทางเข้ามาถึงชาวบ้านเงินทุกบาททุกสลึงที่นำมาเป็นกองบุญสร้างอุโบสถเนี่ยเอามาใช้จ่าย ในการก่อสร้างแม้กระทั่งรูปภาพในอุโบสถก็เป็นรูปภาพของ12นักษัตริย์นะถ้าเกิดว่าโยมท่านใดอยากจะชมพระธาตุทั่วประเทศไทยก็สามารถจำลองอยู่ที่ในอุโบสถวัดเกาะหมูได้นะมีตั้งแต่ปีชวดปีฉลูขานถอดบรมเสงมาเมียวอกประกาศจอกุลเลยนะเพราะ เป็นพระธาตุ12นักษัตริย์นะโดยที่ว่าญาติโยมที่เกิดมาต้องมี12ราศี12นักษัตริย์ปกป้องคุ้มครองเป็นเทวดาปกป้องคุ้มครองตัวของแต่บุคคลนะก็สามารถมาทำบุญเสริมดวงบารมีได้นะแล้วก็มีลูกเทวดาที่นี่มันจะมีต้นตะเคียนนะแม่ตะเคียนทองนะที่ได้มียานสิงสถิตอยู่ก็อันนี้ก็มีความเชื่อศรัทธาส่วนบุคคลนะถ้าเกิดใครมีสร้างบุญบารมีร่วมกันมาก็จะได้เห็นจะได้เจอจะได้โชคนะได้โชคที่ผ่านมาก็โยมก็ได้โชคกันไปนะพอได้มาก็ขออุทิศบุญกุศลนี้ส่งไปให้แม่ตะเคียนทองวัดเกาะหมูวัดเกาะหมูคือเป็นนามสกุลของท่านนะแต่ว่าชื่อแม่ตะเคียนทองนะก็ได้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไปนะแล้วก็โลกเทวดาคนเราเกิดมาเนี่ยมันอยู่ในโลกหมู่สัตว์นะโลกคือเป็นที่อาศัยของหมู่สัตว์หมู่สัตว์จะมีทั้งประสาทประเสริฐคือมนุษย์อามนุษย์แล้วก็อสุรกายแล้วก็พวกสัมภเวสีแล้วก็โอปปาติกะเนี่ยมันก็ต้องอยู่ร่วมกันแต่ว่าเราอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าเราต้องมีความเมตตา เมตตาซึ่งกันและกันเป็นมนุษย์ก็ต้องเมตตาต่อเวไนยสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเราไม่เบียดเบียนกันเราก็สวดมนต์ภาวนา ให้ศีลให้พรกันก็ชีวิตของสรรพสัตว์นั้นก็อยู่รวมกันได้ยังมีความสุขนะอย่างญาติโยมที่จะมีศรัทธามาบาทก็ได้สลึงก็ได้ที่มีศรัทธาหรือไม่มีแล้วอโมทนาสาธุอโมทามิโยมก็ได้บุญแล้วนะการสร้างวัตถุสถานมันก็ต้องใช้ปัจจัยสูงอยู่นะแต่ว่าสำหรับผู้มีจิตศรัทธาแล้วเนี่ยไม่สามารถเกินกว่ากำลังนะถ้าเกิดว่าเราทำเป็น ขยันอย่างปวกเนี่ยเราก็ช่วยกันหาทรัพย์มาคนเล็กคนละน้อยก็สามารถจะสำเร็จได้ก่อจอมปลวกลูกใหญ่ขึ้นมาได้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีศรัทธาสร้างอุโบสถเนี่ยเราก็หลั่งไหลมาอย่างแม่คงคาเนี่ยมาสมทบกันคนเล็กคนละน้อยก็สามารถเสร็จได้พอเสร็จปุ๊บอุโบสถหลังนี้ก็ต้องถ่ายรูปถ่ายแบบขอเขตไปขอวิสงครามที่ของในหลวงของเรามาที่เซ็นปรมาภิไธยอนุญาตวิสุงคามเสมาถึงจะผูกพัทธเสมาได้แล้วก็ใช้ ทำสังฆกรรมของในศาสนาพุทธเราอย่างถูกต้องเลยนะก็ว่า ภาพหน้าต่างก็เป็นเกี่ยวกับพระประจำวันนะพระประจำวันเนี่ยก็แล้วแต่บุคคลที่ท่านใดหน้าต่างก็ยังมีเจ้าภาพก็บานละ 20,000 บาทนะช่องละ 40,000 บาทก็สามารถจับจองได้วัดเกาะหมู ของเราเนี่ยที่ 84นะเลขที่วัดนะแล้วก็ตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรริมแม่น้ำปิงเลยนะอยู่ติดแม่น้ำปิงถนนสายหลังวัดก็เป็นถนนพหลโยธินสายเอเชียนะกรุงเทพเชียงใหม่เลยมาสะดวกสบายจับ PTS มาได้เลยเห็นหลังคาโบสถ์สีเหลืองๆทำไมต้องทำโบสถ์สีเหลืองๆเพราะว่าเจ้าอาวาสไปเกิดวันจันทร์ก็เลยต้องเอาโบสถ์สีเหลืองๆใช่ไหมสีประจำวันเกิดของเจ้าอาวาสสุดท้ายนี้ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาที่อาจารย์ได้บอกบุญเป็นนำทางให้ก็ขอเชิญมาร่วมเททองหล่อพระวันที่ 14 เมษายนพิธีก็จะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงเวลา 17.00 น.นะจนจบพิธีก็ได้มีศรัทธาก็ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญมาบูชาก้อนทองตามกำลังศรัทธาของญาติโยมญาติโยมท่านใดที่มีศรัทธาแล้วร่วมบุญกุศลแล้วอาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงมาปกป้องคุ้มครองให้ชีวิตของญาติโยมให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยอันตรายใดๆอย่ามาก้ำกายขอบุญกุศลที่ญาติโยมได้สร้าง พุทธปฏิมากรพระพุทธชินราชประจำวัดเกาะหมูแล้วก็ขอบุญของพระชินราช จำลองที่วัดเกาะหมูนี้ปกป้องรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมเข้าถึงธรรมให้ดวงตาเห็นธรรมโดยง่ายถึงเข้าสู่พระนิพพานณปัจโยโหตุณบัดนี้โยมทั้งหลายก็ได้กรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสะมิจตุสาเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปะนาลโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัฒวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาเสเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลังสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆตนังตินตนานังอานุภาเวนะตตุราติติตหตธรรมขันธานุภาเวนะปิกตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะตเพเตโรคาตเพเตพยาตเพเตอันตรายาเตตเพเตอุปตวาตเพเตทุนิมิตาตเพเตอวมังคลาวินัสุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโก ยะทวปรวัตโกวันนวัตโกทุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกโรคเวียเวลาอนิกาอันตรายาปิวินาทุตเตตัสสาจยสิทธิทนังราพังโสธิภาคยังทุกขังพลังสริอายุจะวันโนจะโพขังวุติ จะยสวาตตาวสาจะอายุ จะเจวติถีภวันตุเต สาธุ